แจ่วบองสาวบ้านดุงเสร็จละจ้า นี่จ้าเฮ็ดกินเองนำจ้า บ่ได้กลับบ้านต้อง เผ็ดพอดีจ้า แซ่บ แซ่บละจ้า แจ่วบองสาวบ้านดุงจ้า นะครก <laughs> ล้างครกอยากล้างครกได้จ้ะยังบ่ทันได้นึ่งข้าวเหนียวอยู่ มาจ้า มากินข้าวนำกันบัดที่นี่ มื้อนี้สาวบ้านดุงสิพามา ตำแจ่วบองเด้อจ้าแจ่วบอง สาวบ้านดุงตำพริก กับหอมกับกระเทียมเสร็จละจ้า และสาวบ้านดุงสิเปิดปลาร้า ปลาร้าในกระปุก2 ปีละจ้าก็เลยสิเอามาตำแจ่วบองไว้ถ้ากินจ้า จ้า นี่จ้าปลาแดก2 ปีจ้า สาวบ้านดุงสิตำแจ่วจ้า จ้าทำมาตักได้จ้าตักปลาแดกออกมาละจ้าสิขูดเอาเนื้อมันจ้า จ้า ปลาแดก หรือปลาร้า เป็นตาแซ่บนะจ้าเป็นตาจ้ำกินกับผักพริกสดแหมน้ำลายไหลอยู่เด้จ้า จ้า สาวบ้านดุงกำลังสิตำจ้า ตำใส่กันเด้อจ้าตำให้มัน ละเอียดหรือบ่ค่อยละเอียดก็ได้จ้ะเพราะว่า สาวบ้านดุงก็บ่ฮู้ว่ามันสิละเอียดปานใดเนาะจ้าแล้วก็มาปรุงจ้าตำก่อนแล้วก็ค่อยมาปรุง ใส่ ใบบักกูดน้ำบักขามชูรสจ้า ถ้ามาเบิ่งตอนเสร็จเด้อจ้า สาวบ้านดุงสิมาแปลงเด้อจ้า จ้ามีน้ำบักขาม มีใบบักกูดแล้วก็ผงชูรสยังบ่ทันเอาขึ้นมาจ้ะ จ้ะ ผงชูรส สาวบ้านดุงก็สิมาแปลง นี่จ้า แจ่วบองสาวบ้านดุงจ้าถ้ามาชิมกันเด้อจ้า แจ่วบอง สาวบ้านดุงเสร็จละจ้า นี่จ้าเฮ็ดกินเองนำจ้า บ่ได้กลับบ้านต้องตำกินเองจ้า แซ่บคือกันจ้า มาเด้อจ้าสิพานึ่งข้าวเหนียวกินข้าวแล้วบัดทีนี้ ลวกผัก ตำแจ่วบองสาวบ้านดุงจ้า ไข่เจียว แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า กับข้าวแค่นี้ก็อิ่มละจ้า ขอให้มีแจ่วบองจ้า มามาพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับสาวบ้านดุงจ้า